สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของคนที่เกิดวันพฤหัสกันนะคะ เออ หลายคนอาจจะมองว่าเขาดูนิ่ง ๆ ใจเย็น ๆ เนาะ
ครับผม
แต่จากข้อมูลที่เราดูกันมาหลาย ๆ ที่เนี่ยเหมือนกับว่าเขามีความเอ่อทรงพลังบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน วันนี้เราจะมาลองดูกันค่ะ ทั้งเรื่องนิสัย ความรัก หรือแม้แต่มุมมองทางจิตวิญญาณเลย
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะครับ มีทั้งตำราเก่าๆ มุมมองโหราศาสตร์สมัยใหม่ บทความต่างๆ ด้วย น่าจะทำให้เห็นภาพรวมของคุณวันพฤหัสได้ชัดขึ้นนะครับ ทั้งจุดแข็งแล้วก็มุมที่เอ่อละเอียดอ่อนที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่
ค่ะ เริ่มกันที่ตัวตนหรือภาพจำแรก ๆ เลยนะคะ ที่มักจะได้ยินบ่อยๆ ก็คือ ครูในคาบนักบวช อันนี้มันดูเชื่อมโยงกับพลังของธาตุดินที่แบบว่าหนักแน่นมั่นคงใช่ไหมคะ
อืม
มันเลยทำให้มีปัญญายึดมั่นในศีลธรรม แล้วก็มีอิทธิพลจากดาวพฤหัสด้วย ลักษณะเด่นๆ ก็เลยออกมาเป็นคนสุขุม ลุ่มลึก มีเหตุผล รักความยุติธรรม แล้วก็มักจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าวัยด้วยนะ
ครับ ไอความเป็นผู้ใหญ่มีหลักการนี่แหละครับ ที่ทำให้คนวันพฤหัสเขาเอ่อมักจะกลายเป็นที่ปรึกษาไปโดยธรรมชาติเลยนะ ชอบสอนชอบให้คำแนะนำ
อ๋อค่ะ
แต่ไม่ใช่ผู้นำแบบที่ต้องเสียงดังนะ คือเขาอาจจะดูเงียบๆ แต่คนกลับเชื่อถือ เพราะรู้สึกว่าเขารู้จริง มีของจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่พูดไปเรื่อยๆ เป็นบุคลิกที่เรียกว่า แข็งนอกอ่อนในก็ได้ครับ
อืม แข็งนอกอ่อนใน
ครับ ภายนอกดูมีหลักการเข้มแข็ง แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเอ่อมีความอ่อนโยนซ่อนอยู่เยอะเลย
ประเด็นแข็งนอกอ่อนในนี่ก็น่าสนใจนะคะ เพราะมันพาเราไปดูนิสัยที่คนอาจจะไม่ค่อยเห็นกัน คือข้อมูลบอกว่าแม้ภายนอกจะดูเหมือนเข้าถึงยากนิดนึง หรือบางทีก็พูดตรงไปนิดจนดูแข็งแข็ง
ครับผม
แต่จริงๆแล้วข้างในใจดีมาก ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่จุดสังเกตเลยคือ เขาเก็บความรู้สึกเก่งมากจริง ๆ ปากแข็งสุดๆ ชอบบอกว่าไม่เป็นไรทั้งที่ข้างในอาจจะแบบแย่แล้วก็ได้
อืม ใช่ครับ
ถ้าเห็นเขาร้องไห้นี่คือ ทนไม่ไหวแล้วจริง ๆ นะ
ใช่เลยครับ แล้วการที่คนนอกอาจจะไม่ค่อยเข้าใจมุมนี้ของเขา ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนรักความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ไม่ค่อยชอบให้ใครมาซักไซ้หรือว่ามาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวมากนัก
อืม ค่ะ
การจะเปิดเผยความรู้สึกจริงๆเนี่ยเลยมักจะจำกัดอยู่แค่ในวงคนที่เขาสนิทมากๆ แล้วก็ไว้ใจจริง ๆ เท่านั้นทำให้บางทีภาพที่คนอื่นเห็น อาจจะไม่ค่อยตรงกับข้างในที่อ่อนโยนเท่าไหร่
ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องจุดแข็งจุดอ่อนกันบ้างดีกว่า จุดแข็งที่ชัดๆเลยก็คือความซื่อสัตย์ขยัน อดทน แล้วก็รับผิดชอบสูงมากๆเลยนะคะ
ครับ อันนี้น่าจะมาจากพื้นฐานความมั่นคงของเขา
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยข้อมูลก็บอกว่าเขาก็มีมุมที่อ่อนไหวเหมือนกันนะ เคร่งเครียดง่ายเหมือนกัน แล้วก็เอ่อดื้อเงียบด้วย
อือฮึ
แล้วความดีหรือความรับผิดชอบสูงนี่แหละค่ะ ที่บางทีมันก็ทำให้เขาเหนื่อยเองเพราะเหมือนแบกอะไรไว้เยอะเกินไป
ใช่ครับ ไอ้เรื่องความรับผิดชอบสูงกับการยึดมั่นในหลักการมากๆ เนี่ย มันก็น่าสนใจนะครับ เพราะมันอาจจะไปเชื่อมกับที่บางตำราเขาบอกว่า ถ้าเกลียดใครจะเกลียดแรง ลืมยาก
อ๋อเหรอคะ
ครับ เพราะเขามองว่าความไม่ถูกต้อง ความไม่ยุติธรรมเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ แล้วการที่เขาแบกรับภาระทั้งของตัวเอง แล้วบางทีก็อาจจะเผลอไปแบกของคนอื่น ด้วยความเต็มใจนี่แหละครับ ที่มันอาจจะเป็นดาบสองคมได้
อืม ค่ะ
มันนำไปสู่ความเหนื่อยล้า หรือว่าอาจจะหมดไฟได้ง่าย ๆ เลยถ้าไม่รู้จักปล่อยวางบ้าง
แล้วในมุมของความรักล่ะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะต้องการความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้ง มั่นคงมากกว่าแค่ความตื่นเต้นฉาบฉวยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ คนวันพฤหัสเนี่ยเขามองหาความรักที่จริงจังนะ มั่นคง ซื่อสัตย์ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ที่เน้นความเข้าใจกันจริงๆ
ค่ะ
ต้องการคู่ที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสงบใจ ใช้เหตุผลในการเลือกคู่ค่อนข้างเยอะ มองความเหมาะสม ความเข้ากันได้เป็นหลัก
แต่ก็แอบมีข้อมูลน่าสนใจนะคะ ที่บอกว่าเขามีดวงเรื่องรักแรกพบมากกว่าวันอื่น อันนี้ดูขัดขัดๆกันนิดหน่อยไหมคะ
<laughs> กันนั้นนะสิครับ ดูเหมือนจะขัดกันนิดหน่อย ระหว่างความรอบคอบกับรักแรกพบ แต่ก็เป็นไปได้ครับ
แล้วความท้าทายอื่น ๆ ในเรื่องความรักของคนวันนี้มีอะไรอีกบ้างคะ
ความท้าทายหลักๆ เลยก็คือ การไม่ค่อยแสดงออกทางความรู้สึกเท่าไหร่ครับ เวลาทะเลาะกันเนี่ยอาจจะเลือกที่จะเงียบไปเลย ซึ่งบางทีมันก็ทำให้สถานการณ์มันยากขึ้นได้อีก
อืม จริงค่ะ
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะชอบคิดไปเอง หรือบางทีก็มองโลกในแง่ดีเกินไปนิดหนึ่ง ที่สำคัญมากๆเลยคือ เขาแพ้ทางความเย็นชาคำพูดประชดประชัน แล้วก็เกลียดการโกหกไม่ซื่อสัตย์มากที่สุดเลยครับ
โห เกลียดการโกหกนี่คือสุด ๆ เลย
ใช่ครับ อาจจะเจอความสัมพันธ์ที่เรียกว่าคู่เวรได้เหมือนกัน แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ย พื้นดวงเขามักจะได้คู่ที่ดีนะครับ ปัญหาใหญ่มันมักจะมาจากอารมณ์ของตัวเอง ที่บางทีจัดการได้ยากมากกว่า
เข้าใจเลยค่ะ แล้วอะไรคือสิ่งที่คนวันพฤหัสไม่ชอบมาก ๆ หรือเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าแพ้ทางจริง ๆ เลยคะ
โดยรวมๆก็คือเขาไม่ชอบความวุ่นวาย เรื่องไร้สาระ คนที่ไม่มีหลักการ ไม่มีจริยธรรม หรือสภาพแวดล้อมที่เสียงดัง ๆ หนวกหู อันนี้คือไม่ชอบเลย
ค่ะ
แต่สิ่งที่กระทบใจเขาจริง ๆ จัง ๆ แล้วถือว่าเป็นจุดอ่อน หรือแพ้ทางเลยเนี่ย คือการเจอความเย็นชาจากคนที่เขานับถือ หรือให้ความเคารพ
อ๋อ ค่ะ
คำพูดแดกดัน ประชดประชัน หรือการที่ต้องรับมือกับคนหรือสถานการณ์ที่มันดูไร้เหตุผลซ้ำๆซากๆนะครับ สิ่งพวกนี้จะบั่นทอนจิตใจเขาได้ง่ายมากๆ
แล้วพอต้องเจอกับเรื่องที่ทำให้จิตใจไม่สงบแบบนี้ แหล่งข้อมูลเขาแนะนำวิธีดูแลตัวเองไว้ยังไงบ้างคะ
แนวข้าวส่วนใหญ่จะเน้นไปทางด้านในนะครับ คือการดูแลจิตใจตัวเอง เช่น การปฏิบัติธรรม เจริญสติ การอ่านหนังสือแนวปรัชญาธรรมะ หรืออาจจะหาพวกสมุดสวยๆ มาจดบันทึกความคิดก็ได้นะครับ
ค่ะ
การสวดมนต์ประจำวัน โดยเฉพาะบทปูเรนตัมโพธิสัมภาเรนะครับ สิบเก้า จด ก็เชื่อว่าช่วยดึงสติสร้างความสงบได้ดี ส่วนการแก้เคล็ดตามความเชื่อ ก็มีการแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา เช่นบริจาคทุน หรือการร่วมสร้างวัดสร้างศาสนสถาน
อ๋อ เน้นไปทางปัญญาการศึกษา
ใช่ครับ แล้วก็การหาพื้นที่สงบสงบส่วนตัวเนี่ยสำคัญมากสำหรับคนวันนี้เลย อาจจะแค่หามุมสงบสงบในบ้าน จุดเทียนหอมกลิ่นธรรมชาติอ่อนๆ กลิ่นไม้ กลิ่นสมุนไพร ก็ช่วยให้ผ่อนคลายได้ครับ
แล้วมีเคล็ดลับเสริมพลังใจหรือเสริมดวงอื่น ๆ อีกไหมคะ
ก็มีการแนะนำเรื่องการทำบุญด้วยแสงสว่างนะครับ เช่น ถวายเทียน หลอดไฟ น้ำมันตะเกียง หรือถวายดอกไม้สีเหลืองอย่างดอกดาวเรือง ก็เชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมได้ดี
ค่ะ
ส่วนเรื่องสีมงคลเนี่ย ข้อมูลอาจจะต่างกันไปบ้างในแต่ละตำรา แต่โดยรวมแล้วมักจะเน้นสีที่ส่งเสริมพลังด้านปัญญา ความสำเร็จและความมั่นคง เช่นสีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล หรือพวกสี earth tone ต่างๆ ที่ดูสงบสงบอะครับ
สี earth tone นี้เข้ากับบุคลิกเขาเลยนะคะ ดูสงบสงบ
ครับผม แล้วก็พระประจำวันเกิดคือปางสมาธิ ซึ่งก็สื่อถึงการมีสติปัญญา สามารถแก้ปัญหาต่างๆ ได้ แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จในที่สุดครับ
อืม สรุปได้ว่าคนเกิดวันพฤหัสนี้มีแก่นแท้คือความสุขุม มีปัญญา เหมือนเป็นที่พึ่งทางใจให้คนอื่นได้ดีเลยนะคะ แต่ก็มีด้านที่อ่อนไหว แล้วก็ต้องการความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเหมือนกัน แล้วก็ต้องคอยดูแลใจตัวเองไม่ให้แบกรับอะไรหนักเกินไปด้วย
ใช่เลยครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันที่มันซับซ้อนวุ่นวายขนาดนี้ คนวันพฤหัสเขาจะสร้างสมดุลระหว่างการเป็นเสาหลัก เป็นที่พึ่งให้คนอื่น กับการดูแลจิตใจตัวเองไม่ให้เหนื่อยล้าเกินไปได้ยังไง
นั่นสิคะ
หรือว่าการยึดมั่นในหลักการมากๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีก็จริง แต่เมื่อไหร่ที่ความยืดหยุ่นหรือการปรับตัว อาจจะนำไปสู่ปัญญาที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมได้บ้าง อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าจะลองนำไปคิดทบทวนกันดูได้นะครับ